สวัสดีค่ะเด็กๆ แบบฝึกทักษะสัปดาห์ที่ สามสิบหก ชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่ง สัปดาห์นี้นะคะมีงานทั้งหมด สอง เล่มค่ะ ก็คือเล่มชุดกิจกรรม บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก แล้วก็แบบฝึกคัดคณิตศาสตร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เล่มแรกนะคะ บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก เราจะทำหน้าที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด นะคะ เมื่อเราป่วยเราควรไปที่ใด ให้เด็กๆเขียนคำตามรอยประ แล้ววงกลมล้อมรอบภาพจิ๊กซอว์ที่หายไป มาดูคำตามรอยประค่ะ คำแรกก็คำว่า hospital H O S P I T A L hospital แปลว่าโรงพยาบาลค่ะ ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ คือภาพที่จางๆ เรามาดูภาพด้านล่างค่ะว่าส่วนที่จางๆนี้คือภาพใด เด็กๆเจอหรือยังคะ ส่วนที่เป็นภาพที่ไม่ชัดก็คือ ภาพนี้ค่ะ ภาพรถพยาบาล เด็กๆก็วงกลมเลยค่ะ เราควรออกกำลังกายที่ใด ลากเส้นโยงภาพเด็กไปหาสถานที่ที่สัมพันธ์กัน ภาพเด็กนะคะ กำลังเดินค่ะ เดินขึ้น เราจะไปออกกำลังกายที่ไหนดีคะ ที่โรงพยาบาล ที่ตลาด หรือที่สวนสาธารณะคะ เอ สวนสาธารณะใช่ไหมคะ เราก็ลากต่อเลยค่ะ ลากลง แล้วก็เลี้ยวเข้าสวนสาธารณะแบบนี้เลย มาดูภาพถัดมาค่ะ เราไปซื้อของที่ใด ให้เด็กๆระบายสีภาพตลาด และปะติดกระดาษสีให้สวยงามค่ะ คุณครูมีภาพตลาดนะคะ ให้เด็กๆแบบนี้ ถ้าเด็กๆมีกระดาษนะคะ เด็กๆสามารถปะติดลงไปได้เลยค่ะ ตามจินตนาการให้สวยงามเลย แต่ถ้าไม่มีกระดาษนะคะ เด็กๆสามารถระบายสีได้เลยค่ะ คุณครูมีตัวอย่างภาพตลาดให้เด็กๆดูแบบนี้นะคะ ระบายตามจินตนาการให้สวยงามค่ะ เราฝากเงินที่ไหน ลากเส้นตามรอยปะภาพกิจกรรม ไปหาภาพสถานที่ให้สัมพันธ์กัน กระปุกที่ระลึกสัญลักษณ์อุปกรณ์ทรงงาน ในหลวงรัชกาลที่เก้า เพื่อส่งเสริมการออมและการใช้จ่ายเงินอย่างพอเพียง คุณแม่ พาเด็กชายและเด็กหญิงสองคนที่มีกระปุกออมสินรูปช้าง เอาเงินไปฝาก ไปฝากที่ไหนคะ ที่ตลาด ที่ธนาคาร หรือที่โรงพยาบาล คำตอบก็คือ ที่ธนาคารนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ลากเส้นตามรอยประแบบนี้ เสร็จแล้วเราไปดูหน้าถัดไปค่ะ ควรปฏิบัติอย่างไรต่อพี่เลี้ยง ระบายสีภาพสิ่งที่ควรปฏิบัติต่อครูพี่เลี้ยงในภาพนะคะ คุณครูพี่เลี้ยงกำลังนำอาหารของว่างมาให้เด็กๆค่ะ ก่อนจะรับของจากผู้ใหญ่เราจะต้องทำอย่างไรคะ ต้องพนมมือแล้วก็พูดว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เด็กๆก็ระบายสีภาพนี้เลยค่ะ ส่วนเด็กที่คุยกันหรือว่าหน้าบึ้งแล้วไม่ขอบคุณแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะคะ ส่วนภาพด้านล่างค่ะ อาหารว่างบ่าย คุณครูกำลังแจกนมหรือน้ำผลไม้ เด็กๆควรทำอย่างไร แย่งกันเล่นกันหรือว่าต่อแถวรับนม แล้วก็ไหว้ขอบคุณ ภาพไหนคะเป็นการปฏิบัติที่ดี ภาพนี้ใช่ไหมคะ ภาพด้านหลัง เด็กๆก็ระบายสีภาพนี้เลยค่ะ สองภาพที่คุณครูวงให้แบบนี้นะคะ เด็กๆระบายสีให้สวยเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นงานหน้าที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก ค่ะ ใครมีหน้าที่ส่งจดหมาย ให้เด็กๆเขียนตัวเลข หนึ่ง สอง และ สาม ในสี่เหลี่ยมตามลำดับเหตุการณ์ และระบายสีภาพบุคคลในภาพให้สัมพันธ์กันค่ะ ภาพแรกนะคะ คือภาพเด็กกำลังเขียนจดหมาย ภาพที่สองเป็นภาพที่บุรุษไปรษณีย์กำลังส่งจดหมาย และภาพสุดท้ายเป็นภาพเด็กกำลังส่งจดหมาย ในสามภาพนี้ภาพใดเกิดขึ้นอันดับที่หนึ่งคะ อันดับที่หนึ่งคือเราจะต้องเขียนจดหมายก่อนใช่ไหมคะ เด็กๆก็ใส่เลขหนึ่งลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนี้ค่ะ เขียนจดหมาย เขียนจดหมายเสร็จแล้วเราต้องนำจดหมายไปส่งที่ ที่ไหนคะ ส่งที่ตู้ไปรษณีย์ค่ะ เราก็ใส่เลขสองตรงช่องตู้ไปรษณีย์ค่ะ และบุรุษไปรษณีย์ก็จะมานำจดหมายออกจากตู้ไปรษณีย์แล้วไปส่งให้เราเป็นเลขสามในช่องนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีภาพบุคคลที่สัมพันธ์กัน ใครคือคนส่งจดหมายคะ บุรุษไปรษณีย์คือคนไหน คือคนนี้ค่ะ เด็กๆก็ระบายสีแบบนี้เลยค่ะ อาชีพที่หนูชอบคืออาชีพอะไร ระบายสีภาพบุคคลในอาชีพต่างๆที่เด็กๆชอบ และเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพนั้นๆ ให้คุณครู ให้เพื่อน หรือให้คุณพ่อคุณแม่ฟังค่ะ มาดูภาพแรกค่ะ ภาพนี้ ภาพนี้คือคุณหมอ คนนี้คือคุณครู คนนี้คือทหาร อาชีพของคนนี้ก็คือนางพยาบาล และคนนี้ก็คือคุณตำรวจ เอ เด็กๆชอบอาชีพไหนนะ อยากประกอบอาชีพอะไร คุณครูยกตัวอย่างของคุณครูแล้วกันค่ะ คุณครูเป็นคุณครูเนาะ คุณครูก็จะต้องอยากเป็นคุณครู คุณครูก็จะระบายสีแบบนี้ค่ะ เด็กๆสามารถเลือกภาพอาชีพที่เด็กๆชอบได้เลยนะคะ หน้าถัดมาค่ะ ใครหนอรักเราเท่าชีวี คุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประเหตุการณ์ และระบายสีภาพค่ะ ภาพแรกค่ะ คุณแม่กำลังอุ้มเราตอนเด็กๆอยู่ และเราก็เจริญเติบโตค่ะ เป็นน้องน้อย นั่งรถเข็นนะคะ คุณแม่ก็ป้อนข้าวเพราะเรายังทานข้าวเองไม่ได้ ถัดมาค่ะ เราทานข้าวทานนมแล้วเราก็โตขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นเด็กละค่ะ เดินได้แล้ว ไม่ต้องใช้รถเข็นแล้ว สุดท้ายนะคะ เราก็โตพอที่จะไปโรงเรียนแล้วค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกที่ดีควรปฏิบัติอย่างไร ให้เด็กๆระบายสีภาพที่ควรปฏิบัติค่ะ ภาพด้านหน้าสุดเลย คุณแม่กำลังถูพื้นอยู่ เด็กๆควรทำอย่างไรคะ ระหว่างเดินผ่านไปเลยเหยียบย่ำโคลนไปแบบนี้ หรือว่าช่วยงานคุณแม่ค่ะ ช่วยเช็ดโต๊ะ เด็กๆจะทำแบบไหนดี ช่วยคุณแม่เช็ดโต๊ะใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายสีภาพนี้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ ภาพด้านล่าง คุณพ่อกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ เด็กๆควรจะทำอย่างไรระหว่าง ช่วยคุณพ่อรดน้ำต้นไม้หรือว่าเด็ดดอกไม้คะ เด็กดีก็ควรจะช่วยคุณพ่อรดน้ำต้นไม้แบบนี้ค่ะ เด็กๆก็ระบายสีทั้งสองกรอบอย่างนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นเล่มแบบฝึกคัดคณิตศาสตร์ค่ะ เด็กๆจะฝึกเขียนเลข สิบ ถึง ยี่สิบ นะคะ เป็นเล่มสีฟ้าค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ เด็กๆจะต้องฝึกเขียนเลข สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ค่ะ มาดูภาพแรกค่ะ ก็คือจำนวน สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต้นไม้ สิบ ต้น เด็กๆก็เขียนเลข สิบ ในแถวนี้เลยค่ะ ต่อไปเลข สิบเอ็ด ค่ะ เดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันค่ะ นับต้นไม้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด มีหนึ่งกับหนึ่ง เด็กๆก็เขียน สิบเอ็ด ลงไปในแถวแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ เว้นไว้ หนึ่ง ช่องด้วย ต่อไป สิบสอง ค่ะ มานับต้นไม้กันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ต้นไม้มี สิบสอง ต้น สิบสอง มีหนึ่งกับสอง เด็กๆก็เขียนเลขที่ สิบสอง นะคะ ลงไปแบบนี้ แล้วก็ฝึกเขียนชื่อของตัวเองด้วยนะคะ ในบรรทัดล่างค่ะ ต่อมาค่ะหน้านี้ให้เด็กๆฝึกเขียนเลข สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เดี๋ยวมานับด้วยกันเลยนะคะ สิบสาม เลขแรกค่ะ นับเจ้ากระต่ายกระโดดนี่นะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม มีหนึ่งกับสาม เด็กๆก็เขียนเลข สิบสาม ของตัวเองลงเลยค่ะ ต่อไปเลข สิบสี่ เดี๋ยวเรามานับกระต่ายนะคะ ทั้งหมด สิบสี่ ตัวค่ะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ มีหนึ่งกับสี่ เด็กๆก็เขียนเลข สิบสี่ ลงไปในแถวแบบนี้ค่ะ เว้นไว้ด้วยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ เลข สิบห้า ค่ะ มานับกระต่ายกันนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า มีหนึ่งกับห้าค่ะ เขียนเลข สิบห้า ลงไปในช่องแบบนี้ แล้วก็ฝึกเขียนชื่อตัวเองด้วยนะคะ หน้านี้เป็นการฝึกเขียนเลข สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ค่ะ เดี๋ยวเรามานับกระต่ายสีขาวกันนะคะ เริ่มต้นด้วยเลขที่ สิบหก ค่ะ นับเลยนะคะ พร้อมกันนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหก มีหนึ่งกับหก เด็กๆก็เขียนเลข สิบหก ลงไปในแถว ต่อมาเลข สิบเจ็ด ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ มานับไปพร้อมๆกันค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด มีหนึ่งกับเจ็ด เขียนเลขเจ็ด สิบเจ็ด ลงไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ สิบแปด นะคะ พร้อม นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด มีหนึ่งกับแปด เด็กๆก็เขียนเลข สิบแปด ลงไปในแถวแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เขียนชื่อด้วยนะคะ หน้าสุดท้ายแล้วค่ะ เด็กๆจะต้องฝึกเขียนเลข สิบเก้า และ ยี่สิบ ค่ะ เดี๋ยวเรามานับเจ้ากวางน้อยกันนะคะ สิบเก้า ตัว พร้อมแล้วนับเลยค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบเก้า มีหนึ่งกับเก้า เด็กๆก็เขียนเลข สิบเก้า ลงในแถวแบบนี้ค่ะ สุดท้ายค่ะ เลข ยี่สิบ เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันนะคะ ไข่อีสเตอร์ ไข่สีสันสวยงามแบบนี้ พร้อมหรือยังคะ ไปเลยนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ มีสองกับศูนย์ แบบนี้ค่ะ เด็กๆก็เขียนเลข ยี่สิบ ในแถวของตัวเอง แล้วก็เขียนฝึก แล้วก็ฝึกเขียนชื่อตัวเองนะคะ แถวสุดท้ายแบบนี้ ก็เสร็จไปแล้วนะคะ สำหรับแบบฝึกทักษะสัปดาห์ที่ สามสิบหก สองเล่มนี้นะคะ เด็กๆค่อยๆฝึกทำไปนะคะ ในสัปดาห์นี้ ค่อยๆทยอยทำ ค่อยๆเขียนไปทีละหน้าค่ะ ฝึกไปจะได้คล่องๆนะคะ เขียนตัวเลขได้ เด็กเก่งทำได้อยู่แล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ